สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุมงคลเนาะเอ้าเอาเฮ็ดอิหยังฮะสบายดีมื้อนี้เช้าแขกกับสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวนำกันเนาะจ้ะเนาะ สิมี
บ่อยากกินข้าว
มื้อนี้อาหารอาหารแซ่บนะจ๊ะเนาะมื้อนี้อาหารแซ่บก็สิเป็นเฮ็ดอิหยังน่ะนะ
ก่อย
ก้อยเห็ด <laughs> บ่แม่นเนาะหูอยู่เนาะแต่ก็แกงถามไปซั่นเนาะนี่ก้อยเห็ดพี่น้องก้อยเห็ดอีสานบ้านเฮาแซ่บหลายพี่น้องหอมหอมเนาะหอม
ประจอ เข้าเปล่าเข้าเปล่า เข้าไหม
สิหอมกินข้าวคั่วแล้วก็สิหอมกินผักหอมนั่นเองเนาะผักสีหอมหอมหลายพี่น้องมากินนำกันอาจสิเสียงแซวเลยเนาะ
เข้าเปล่า
เล่นเยอะเลยนะพี่ใส่เนี่ย
เพราะว่า
ที่นั่งไม่ได้ครับ
โอ้ยเสียงดังแท้เนาะ
กินข้าวยืนกันอยู่นะ
นี่ข้าว มาพี่น้องมากินข้าวนำกันภาพก็บ่ค่อยสิชัดเจนเนาะ นี่
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เราเป็นอาจารย์ไหน
อ่ะมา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 บ่บอกลายใหญ่หางเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันแซ่บๆมัน
ว่าครับ
คล้ายกับบดีคือเก่านั่นแหละมัน
อาจจะบริษัท
พาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆมาพี่น้องมากินข้าวนำกันมานี่แซ่บๆโอ้ยได้กินอยู่บ่นอกไก่มื้อนี้เนาะ
อ๋อ
มามาพี่น้อง ปลาทุ่งเพิ่นก็จะเพิ่นสิกินหยังดอก
เฮ้ยเขาเกี่ยวจะเอาทุกวัน
หยัง
ไป
ไข่บ่
ผมกินมันบอก
เออ
ดีมาก กินในเปลือก
อืม
ยังบ่เปลือง
รสชาติเนาะพี่น้องก็สิออกเปรี้ยวๆหน่อยหนึงแต่ก็เผ็ดก็พอดีแซ่บนัว
ออกเปรี้ยวๆแล้วนึงเข้มๆ
บ่เค็มพอดีแซ่บแซ่บอีหลีหอมหอมหัวหอมอีก
ลาไก่เขาใส่ใบมะกรูดอยู่วะ
หอมแดงเนาะพี่น้อง
เขาใส่ใบมะกรูดอยู่
ใส่หอมแดง
ใส่ไก่
ใส่ผักชีฝรั่ง
ไอ้เหี้ยเจ๊
หรือว่าผักชีหอม
ครับเชฟเนี่ย
กินกะปิทำไม
นั่นเอง
เขาใส่ใบมะกรูดอยู่วะจ๊ะ
ไปไป
ปล่อยไก่
ไป
อืม
ลาไก่
พอก็ใส่แบบบักกูดน้ำหอมๆ
ปักปอบนี่
หมอลำ
บ่มีบ่มีปลาร้าแม่นบ่นี่บ่มีปลาแดกแม่นบ่
ฮะ บ่บ่ได้ใส่ประเด็นบ่มี
บ่มีปลาแดกได้พี่น้องแต่ก็ยังแซ่บเนาะถ้าใส่ปลาแดกก็อีส่ำหนึ่ง
ข่อยเฮ็ดก็แซ่บเบิดนั่นแหละ
ผู้ใดเฮ็ดเจ้าเฮ็ดหรือเอาเฮ็ดเอ
โอ้ยบักห้น้าวมันก็ใส่เบิด
ย บักนาวใส่จักโลนี่
พร้อมกับข่อย
โอ้
เอา
ฮะ
จานจานจานพี่จาน
เอาเห็ดที่เดียวพี่เอาเห็ดว่าเอาเห็ด
มันไม่ได้เสียคนเดียวเนี่ย
กูก็เห็นก็ยังโอ้โหหามเลย
อืม
ไปละเห็ดข่อยตัวเด็ด
กินไปกินมากก็ออกเผ็ดๆได้พี่น้อง
เอาเอง
บอกไอ้เจมโทรศัพท์
แต่เนี่ยมันเห็นเมื่อกี้นะ
บอลบอกเจมโทรศัพท์
อ๋อ
ก็ให้กันเนี่ย โทรศัพท์
นะ
บอกไอ้เจมโทรศัพท์
ไอ้เจม
มานั่งกินนี่ก็ได้สาม
เออโทรศัพท์ บอกมันเนี่ยบอกมันโทรศัพท์ไม่มีใครโทรหรอกเขาบอกว่าโทรศัพท์เนี่ย
อืม
เราไปหาอะไรในเราอะไร
เฮ็ดนี่ก็สิเป็นเฮ็ด
หา
เฮ็ดขาวเนาะพี่
เดี๋ยวก่อน
เราไม่ได้บอกใครโทรมานะแต่เราบอกว่าโทรศัพท์
น้องเฮ็ด เฮ็ดขาวอยู่บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดอิหยังนั่นนี่เฮ้ย
เป็นน้ำฟ้าเนี่ย
เฮ็ดนางฟ้าบ่เออเฮ็ดนางฟ้าแม่นน่ะ ตอบผิดไปเฮ็ดขาวเฮ็ดนางฟ้า ก้อยเฮ็ดนางฟ้า
ตอนนี้มาบอกหลับซื้อ อาเต้าเจอ
ตอนนี
กินกิน้ข้าวเที่ยงนำกันนะพี่น้อง
คือบ่ ตา คือเป็นภาระ คือไอ้แน่นอน
แห่งอิหยังน้อ
จัดประหลัดออก ถ้าประหลัดเราออกก็บอกว่าถึงจัด
เรื่องจริงแล้ว
อือหืออร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยของ ฮะ
จริงเลยนะ
หมดหม้อเลยหม้อก็หมด
อันนี้พี่เจกับพี่หน่อย
เจ๊ขยับ
อ๋อ
น่าอร่อยเลยอ่ะเรา
กินกันแน่
อันนี้ หืม
คนไทย
เอาไม่ได้ต้มมาให้อร่อยกินให้
บอกไปทั่วที่ ปนไข่บาทุ่งเห็ดปนไข่พี่น้องบ่เคยกินจ้าคือพันแต่เกิดบ่เคยได้ยินอีก
ภูมิต้านทานเฉยๆอยากอร่อยนุ่นน้ำส้มน้ำแดง
เขาจะเฮ็ดแน่ได้นี่เฮ้ย นี่พี่น้อง ปนไข่บาทุ่ง
อ้าวเหลือไปเพราะพี่เต้าวันนี้
ปนไข่นะพี่น้องโอ้ยเอียงไปกับสิเอียง
มันไม่จะว่าดีแต่บอบอ
ไอ้บ่ล่ะพี่ ปนไข่ใส่หยังแน่เนี่ย บ่เคยกินจักเทื่อ
นี่แหละบอลมันแสบ
แซ่บอ่ะ
คนไทย
ใส่หยังแน่เฮ้ยต้มแล้วก็เอามา
ต้มใส่พริกเป็นหว่ะ
ใส่ปลีกไปเดียวใส่ยังไงใส่ปลีใส่หมวก
แล้วก็น้ำอีหยังน่ะ ใส่หมวก อันนี้น้ำอีหยังค่ะ
น้ำมันคือ
น้ำป้านี่ เปิดมาจากกก
เยี่ยมบริการเนี่ยมีแต่น้ำปลา
กินน้ำกินน้ำ ขาวลงคอปะทุและเปล่ากินยานสักแขกกินน้ำเพิ่นแฮะ
จิบจ้อย
เกี่ยวอะไร
เพิ่นว่าเมนูแซ่บเพิ่นน่ะยานสักแขกกินน้ำเพิ่น
ว่าแล้วเราตรงเลย
อ่า ถึงสมองเลย
แม่นขาวลงคอแล้วเนาะ
บ่แสบด้วยบัด
ก้อยไก่พี่น้องก้อยไก่
นอกน้องเขา
ปนไข่นั่นเอง
เอาใส่น้ำซุปได้ไหมอยาก
ว่ามันบ่เก็บมันบ่เก็บมือมันดิ
หัวใส่
ไอ้ตีกันเด้อเห็ดน่ะ
<laughs>
หัวเรา เดี๋ยวไปแล้วนะ
สมเบิดบ่มันน่ะ
เขาจะเอาออกข่าวมาว่าให้กินข้าวคนละแยกแยกจานกันเนาะ บ่ให้กินข้าวซ้ำเดียวกันนะพี่น้อง แล้วแค่กับบะทุ่ง แยกกันกิน ไข่บ่สุกแล้วเนาะ
ตุกอ่ะ ชื่อมึงอ่ะ
นึ่งอะไรวะ
อืม
ผันได้แล้ว
บ่เคยกิน ผู้ใดเคยกินปนไข่พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเลยเนาะ ปนไข่แปลกๆอ่ะ ไข่เขาจะเฮ็ดหยังไดเนี่ย
ไข่อ่ะ
อยู่บ้านจ้ะ
คนไข่แกงไข่สั่วไข่
สัวไข่ก็มี ไข่ สัวไข่แกงไข่ ต้ม
ออมไข่ยังมี
ต้มก็มี
ออมก็มี
อ๋อ ต้มมี พอพี่ต้มมีด้วยเนาะคิดว่าแบบต้มแล้วก็เป็นน้ำหนามอะนะ แล้วก็แบบเขาเอิ้นแกงหนามเนาะ
บ่อื้อแห้งเฮ็ดแต่ละแบบบ่อื้อหนึ่งบ่อื้อป่นบ่อื้อ พี่ยอดเคยกินบ่พี่ โอเคพี่ตับเคยกินบ่
ตอนบักอื้อบ่เคยกิน
หนึ่งบ่อื้อป่นบ่อื้อ
อยู่บ้านเขา
กลับเลย
ไม่ได้แกงบักอื้อ
เก็บ
บักอื้อคือฟักทองนะพี่น้อง
ตายตายแล้ว
แกงบักอื้อแล้วก็ หนึ่งบักอื้อ กวนบักอื้อยังประมาณนี้ล่ะ
หมอลำเสียไก่กูเบิด ยัง
ต้องล้างน้ำออกผู้จัดการล้างน้ำออก
เต็มเลย โอ้ ย ใส่น้ำซุปนี่เลย
เจ๊ไหน
โอ้ย
ล้างออกแล้วก็ปรุงใหม่
ไปใส่ไป
ถามว่าไข่นี่เฮ็ดเมนูหยังไดแน่เนาะ
ใส่น้ำซุปเยอะ
เค็มมันแก้ไม่ได้นะ
อยู่บ้านสะแคเองอยู่ฝั่งลาว แต่บ้านบ้านทุ่งกับกับบ้านสะแคกับคนละบ้าน
ต้มกันง่าย แก้เพื่อนจาน
เสียเวลารอ
แก้ยังไงจะแก้ยังไงกิน
บ้านสะแคเนาะ สิมี หนึ่งต้มไข่
ๆใส่น้ำซุปไปเอง
สองขัวไข่
ชูรสไปอีก
สามทอดไข่
รถยิ่งจัดเลย
ทอดกับขัวบ่คือกันเด้เนาะ
อยากว่าเลย
อืมแล้วก็
ไปแพ้โอ้ไม่ได้
เอ่อ
จบเลย
คล้ายๆแบบแกงไข่เนาะแบบเฮ็ดไข่หนามมันนะจ๊ะเนาะ นั่นแหละ แล้วก็สิมี มัดขนาด
ต้มจะกินหลับไปเลยแซ่บมันเลยตั้งแต่ครับ
บ้านสะแคมีสี่อย่างนะจ๊ะเนาะมีสี่อย่าง
เดี๋ยวเค็ม
ต้มไข่ ทอดไข่
ใช่แล้ว
ทอดไข่กับเจียวไข่กันเจียวกันนะจ๊ะเนาะ
เดี๋ยวเราไป
แล้วก็
ที่ชาร์จให้
อ่าขัวไข่ ไข่หนาวัฒนะมันจะได้มีมีจะขอไข่น่ะมีเห็ดยังอยู่เนี่ย
สัวไข่ต้มไก่
เอาบอกมาหนึ่ง
คนไข่
คนไข่
สองต้มไข่
จบแล้ว
สองต้มไข่
สามแกงไข่
สามแกงไข่
มันหายแล้ว
สี่ต้มพะโล้
มันเข้าในเนื้อเลยอ่ะ
สี่ต้มพะโล้เออบานสะแขกก็มีกันต้มพะโล้ลืมไป
แต่มันเข้าไปในเนื้อว่ะ มันต้องเข้าเลยน้ำปลา
อ่า
ขัวไข่
หัวไข่
หก
หก
ไม่ยืมละ
เห็ดไข่ตุ๋น
เออไข่ตุ๋นก็แม่นเนาะสะแค่ลืมไปพี่น้อง
ไป
สะแค่กับอะไรเขาขอกันไปนะ
เจ็ด
แก้ให้แล้ว
ปน
คนไข่
ปนไข่ มีแค่นั้นวะแปดยังอีก
แปด
โอ้ยจบแล้วเลยอย่ามาเบิด
มุกไข่
เออหมกไข่เออ
เดี๋ยวซื้อเซฟดีกว่า
เดี๋ยวชื่อเสียเต่า
มีแค่นั้น
อ๋อโจกลงเนี่ยนะเดี๋ยว
โอ้แต่บ้านว่าทุ่งมันก็เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะแต่บ้านสะแค่
ยังไม่บอกมันได้จอง มันได้จองไหม
เฮ็ดกินตลอดเนี่ยก็คือ
เชียร์ใครครับเอาลูกศิษย์เต่าบางแค
มีแค่ ต้มไข่ขัวไข่ทอดไข่
เอาไว้นี่ด้วยจาน
แค่นั้น แล้วก็ไข่ตุ๋นก็บ่ได้สู้ได้เฮ็ดแต่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างคือกันไข่เนาะ
ร่วงไหม ว่าจะจะ
บ้านสะแค่เฮ็ดได้รวมทั้งหมดก็ได้ประมาณ
ก็เฮียเข้ม
วิ่งไข่
หกอย่างบ้านว่าทุ่งได้
เอาได้ไรเอา
เจ็ด อย่างแปดอย่างผลป๊อด
แล้วก็บอก
ปนไข่บ้านสะแขกก็บ่เคยปนจักเทื่อแล้วบ่เคยได้ยินได้พี่น้อง
แก้มือว่าทำคนอื่นเห็นทำไม
ปนไข่
ใช่หรอก
นั่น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 ตีเนียนด้วย
ปนไข่ เอ้ยปนไข่เพิ่นแซ่บหลายพี่น้องว่าโหนสดหดหวยโพด
เข้มกว่าไปในเนื้อไก่ได้ป่ะ
พี่น้องปนไข่เพิ่น ปนไข่เพิ่นขาวก็บ่เหลือพ่อแม่สดหดหวย
เจมกินไหมเนี่ย
ผู้นั่ง
อืม
ไม่ใช่กิน
เนี่ย
กินคักอีดี
ทำตาม
ได้แล้ว
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซะแค่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ต้องแบบนี้นะไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาให้ปลาใส่ตรงเนี้ย
ถ้าไผมาคลิปที่ซะแค่เฮ็ด
เราหูหลับตา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแค่นี้เด้อก็ฝากกดกระดิ่งเนาะกด Subscribe กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวไปเด้อจ้าบ๊ายบาย